มึงดีๆก็ตัวมึงดีๆได้แต่เนาะ
โอ้โหไอ้นามสกุลในฟิกเนี่ยมีผู้หญิงเต็มเลยนี่หว่า
มีแต่ผู้หญิงอ่ะไปถ่ายรูปหน้ากระจกโชว์กงโชว์กล้ามให้สาวดู
โอ้โห ฟิกมึงก็เบ่งซิกแพคอีกเนาะ
เออเบ่งกล้ามแพค
ฮัลโหล พี่แจ็คพี่เคยส่องไหมนะนามสกุลผมนะ
ฮะไม่เคยแต่ว่าพี่เคยเจอเขาที่นี่ไงที่นู่น
เฮ้กู ชมงาม
อ๋อแมคควีนใช่
ผู้ชายขอข้าวฟิกไหม
พร้อมยังนะพี่
แต่ผู้หญิงโอเค
เอาก็มันเป็นนามสกุลผู้หญิงเนาะ
แล้วเวลาผู้หญิงขอข้าวมัน
ใครยังไม่มาเป้าโหลโหลโหลตอบเพื่อนหน่อยโหลโหล
พี่
รวมอยู่ตรงสนามบินทะเลทรายพี่
ไปทันป้าไปทันป้าถ้าไม่ทันจะรอเล่นต่อกันเริ่มก่อน
ตรงนี้เรา
เคลียร์หน่อยเดี๋ยวรถอีกแล้ว
ฟิกแล้วเมื่อไหร่มันจะแก้หายอะไอ้กับการมาห้าม
ใกล้ๆเดี๋ยวรอเล่นหลังไปก็ได้นะ
เฮ้ยคุณสีดำอยู่หลังเลยหลังเบลหลังเบล
เราไม่เจอมันเลย
แม่
ตอนนี้จอดอยู่ในเบลล่าง
ที่ไหนนะ
ว่าไงนะโลฮาน
โกแรมอยู่อ่ะโก
เอาพี่ต่อ
โกกูไม่ได้ยินเสียงมึงนะ
เรเบลไม่เพื่อนเรามีใครไหมเนี่ยขับรถฟูเรียสีดำเนี่ย
ยังไม่มา
ไม่ผู้เรียนดำอยู่ไกล
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่แก้ววาย
เฮ้ยตื่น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 
ไปฟังทุกคนฟังอย่าเบอร์ฟังเดี๋ยว
แก้ววายอยู่แก้ววายมันเลี้ยว
พี่เกตเดี๋ยวพี่เกตเดี๋ยวหา position ลงให้หน่อยนะพี่เดี๋ยวบอกผมด้วยนะพี่
เอาเลยเอาแล้วมันสั่งเลยน้องสั่ง
โอเคเฮ้ยทุกคนฟังเดี๋ยวเน้นอยู่ตรงสามแยกไว้นะเน้นตรงสามแยกไว้นะทุกคนเน้นตรงสามแยกไว้สามแยกจอดไว้เลยสวยมาไม้รอลงสามแยกนะมองรถสีขาวเป็นหลักเห็นปะรถสีขาวเห็นปะ
อยู่หลังบ้าน
ตรงที่กูจอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงที่ไหนปะตรงที่ไฟอ่ะ
ก่อนปืนอ่ะ
มาเราฟังนะ
ปืนแล้วก็จับด้วยนะถ้ามันหลุดมาทางไหน
ได้
มารอชิวๆทุกคนชิวๆไปกินคีนรอลงรอคำสั่งผมนะเดี๋ยวผมสั่งลงรอมันล่วงสักประมาณ 3-4 ตัวค่อยลงเดี๋ยวสวยไปนวดไปปืนด้วยให้หน่อยปืนด้วยให้หน่อยอย่าไม่ต้องไฟปืนด้วยให้หน่อยปืนด้วยให้หน่อยนวดมาให้หน่อยดิ
เฮ้ยมันตกตรงกลางตัวนึงนะมันตกกลางตัวนึงนะ
สวยเพื่อนตกไอ้จับ
ไอ้บอลลงแล้วเด้อบอลลงหาโรนี่
ผมเล่นมาจากตัวอินพีสี่นะอินพีล่าสุดมาจากตัวอินพีล่าสุดดิมาจากตัวอินพีล่าสุดดิอินพีล่าสุดแล้วลง
ระวังหลังนะมันมีตัวต่อลง3ตัวด้านหลัง
เพื่อนด้วยไอ้นี่ชุบเพื่อนด้วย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  ขึ้นมา
ชีวิตเบ็ดเล่นโคตรโง่
กลับมาเล่นเบ็ดเงี้ยเป็นไฟชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเลยเลยเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลยไปตายไปตายหมดแล้วหมดแล้ว
แจ็คกี้9ฮาร์ดอัพแจ็คกี้9ฮาร์ดอัพแจ็คกี้9ตะดัง
ตื่นนะพี่คืนนะตื่นเข้าวงไฟนะพี่ชายตื่นเข้า
เอา กินอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้เลยซ่า
มาเล่นร่วมกับเพื่อน
เพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้กูทุบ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 
ตายไอ้ควายเหี้ยขยะเหี้ยขยะทำไรไอ้สัตว์ได้
เอากันก่อนงั้นอย่าเอาศพไปทางนั้นอย่าเอาศพไปทางนั้นเขาเลย
ตามพวกลงตามไม่ได้ดิตามพวกลงตามไม่ได้ดิตามพวก ไปพี่ตายบ้าตายบ้า เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
เพื่อนมาเล่นรวมกัน ไปกลับไป
อะไรไม่แจ็คอะไรพี่
เกิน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 
ต่อพี่แจ็คพี่แจ็คชุบต่อชุบต่อตามพวกไม่ต้องตามตามพวกไม่ต้องตาม
กูแค่ไปพักมามึงโดนกูเดี๋ยวเพื่อนกูกลับมา
ตาย
เพื่อนก่อนวิ่งเอาเพื่อนวิ่งเอาเพื่อนวิ่งเอาเพื่อน
เฮ้ยถือศพเลยติดมือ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 ไว้ติดมือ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 ไว้มามามาตามพี่มา เฮ้ยเอาศพมากองกันดิเอาศพมากองกันดิเอาศพมากองกันดิมาเฝ้าเลยมาเฝ้าเลยมาเฝ้าศพเลยไม่ต้องแยกแล้วเฝ้าศพนี้เลยเฝ้ากันเฝ้าศพกันมาเฝ้าศพกันมาเฝ้าศพกันมาเฝ้าศพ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 กันเร็ว เอาศพมาเอาศพมาหลังไฟเอาศพมาหลังไฟ เอาศพไว้ มามาศพมากอง เอาศพมากองเอาศพมากอง ไม่ต้องออกแล้วไว้ในไฟเลยเอาไว้ในไฟเลยเฝ้าศพด้วยเฝ้าศพหน่อย เฝ้าศพหน่อยมาพี่ตามไปพี่ตามไปมา เฝ้าศพด้วยเฝ้าศพด้วย
ว่าเห็นคนดูว่าเห็นตัวเห็นว่า ของคนพี่
พี่กูไม่พี่กูไม่ ไปพี่กูไม่พี่กูไม่ไป หมดแล้วหมดแล้วกระจอกกระจอกกระจอกกากกากกากแก๊งกากไอ้เหี้ย
ไม่ใครยิงกูวะเอ้า เฮ้ยมันตกนะพี่แตงมันตก
เหี้ยเสียงน้องแค่นั้น
เอาเลยไปนะวิ่งนะวิ่งนะวิ่ง
ให้ยิงให้ยิงให้เล่นเลยเล่นเลย
โง่จังวะไอ้เหี้ยมึงกากจริงไอ้เหี้ยรู้ตัวปะ
นี่ออกนี่ออก
มึงโง่ไอ้สัตว์
ตลกตลก
ไอ้เหี้ยตู้อยู่ไหน ไอ้สัส ไอ้เหี้ยตู้อยู่ไหน มึงแพ้กูอีกแล้วเหี้ยตู้ไม่ได้เปล่าไอ้สัสมึงแพ้กูอีกแล้วมึงแพ้กูอีกแล้วไอ้สัสมึงแพ้กูแล้วไอ้เหี้ยมึงแพ้กูแล้วไอ้สัส
ไหวเป้าชัวไหวเป้าไอ้ควาย
ไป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 เร็วเร็วถือต่อไปถือต่อไปเร็วถือต่อไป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 
ไปแล้วขึ้นรถถือศพไปแล้วขึ้นรถถือศพไปแล้วขึ้นรถ
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 ต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไป มึงจำไว้นะไอ้เหี้ยตู้มึงแพ้กูทุกยุคทุกสมัยนะไอ้สัตว์มึงจำไว้ไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้สัตว์ตัวมึงโคตรกากไอ้เหี้ยไม่ได้เปล่า
ชนรถหน่อยพี่แล้วผมอยู่ไหน
ที่ไม่มีรถไหม
เพื่อนกูอยู่ไหนวะกูต้องไปขึ้นคันไหน
เฮ้ยบอกเกมมาพี่หน่อยบอกเกมมาพี่หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวไปกันคันนี้นะป้าไปได้ปะ ไปไหนละ มีภารกิจนะ
มีต้อง
ไปส่งหาเกมก็ได้
ใครพี่เกตใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปไกลเลย
พี่เกตพี่เกตอยู่ไหนพี่เกตพี่เกตอยู่ไหนพี่เกต
รางรถไฟรางรถไฟ
พี่อยู่มาพี่มาเอาฝั่งมันพี่
ขึ้นเขาขึ้นเขา
รถที่มันรอดนะเทสแลกรอดนะ
คันนึงมันตายแล้วมันตายแล้วฝั่งขวา
พี่เจมาหน่อยดิมันจะลงน้ำเหมือนจะลงน้ำดิ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ริมพาวริมพาวขวาใครอ่ะพี่โกพี่โกขวา
พี่เกตอยู่ไหนนะพี่เกตอยู่ไหนนะ
พี่
พี่จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้วพี่จะถึงแล้ว
ผู้เหลียดำใครวะเหินอยู่ตรง
แล้วปล่อยไว้ลงในวงไฟ
ไหนอยู่ไหนแล้ววะ
ของผมคันดำ
ผมอยู่ในวงไฟนะพี่เกตอยู่ในวงไฟบ้านเรานะไฟวงไฟบ้านเราเนี่ยวงไฟบ้านเรานะ
น่าจะลงน้ำ
ไม่ต้องไปบ้านเราเอา
ไม่ใช่บ้านเราดิวงไฟบ้านเราวงไฟบ้านเราฝั่งบ้านเราบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย ไปคันนี้ก่อนก็ได้นะจริง
ได้
3 ปี
ไม่ต้องแล้วพี่เกณไม่ต้องแล้วผมขึ้นมาขึ้นลงมาแล้วไม่ต้องแล้วพี่ไปเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไปเอาศพขึ้นเอาศพขึ้นแยกดิเอาศพขึ้นแยกดิ
เอาคนที่มีศพอ่ะให้คนที่แบบไม่มีปืนก็ได้นะพี่ให้คนที่ไม่มีปืนอุ้มอ่ะแล้วก็คนมีปืนรอฆ่า
ชุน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 
นี่เส้นหลังมอส
ชุนชุน
จะลงน้ำจะลงน้ำ